วันนี้ตอนขากลับจากโรงเรียนนะคะ ขับรถมาเห็นฝูงไก่งวงค่ะ แจ็คพอตมากเลย ปกติไม่เคยเห็นนะคะ เห็นแต่น้องกวาง วันนี้โชคดีได้เห็นไก่งวงตัวเป็นๆนะคะ โดยส่วนตัวแล้วอะป้อมเองก็ไม่เคยเห็นไก่งวงตัวเป็นๆนะ อันนี้เป็นครั้งแรกเลยทีเดียวค่ะ ที่บ้านที่อเมริกาเนี่ยค่ะ เขาจะต้องตัดหญ้าทำหน้าบ้านให้สวยงามนะคะ ถ้าเผื่อว่าบ้านไหนเนี่ยไม่ได้ดูแลหน้าบ้านให้สวยงาม รู้สึกว่าถ้าหญ้ายาวเกิน 12 นิ้วอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะโดน ticket คือโดนใบสั่งได้นะคะ เมืองที่ป้อมอยู่เนี่ยปลอดภัยมากเลยนะคะ ต่อคนและสัตว์เนาะ น้องไก่งวงเนี่ยไม่มีใครรบกวนเขานะคะ แล้วก็ไม่มีใครยิงเขาหรือว่าทำลายเขาหรือจับเขาไปกินนะคะ เขาก็เลยรู้สึกว่าปลอดภัย ดูตัวนี้สิ ตัวใหญ่แบบเดินกลางถนนไปเลยทีเดียวนะคะ เป็นภาพที่ไม่ได้หาดูกันได้ง่ายๆนะคะ ก็เลยจะเอามาฝากเพื่อนๆดูกันให้ฉ่ำปอด ถือซะว่าป้อมเก็บไว้เป็น memory สำหรับตัวเองด้วยกันละกัน <laughs> นะคะ เอาจริงๆ พวกเขาก็ไม่ได้กลัวคนกลัวรถสักเท่าไหร่นะคะ ถ้ารถมาก็แค่บอกว่าเออเดินเดินหนีไปอะไรประมาณนี้ค่ะ ปกติป้อมจะเห็นน้องกวาง แต่วันนี้เห็นน้องไก่งวงนะคะ โชคดีนะเนี่ยที่ไม่ได้เป็นช่วงเทศกาล Thanksgiving <laughs> เพราะว่า Thanksgiving เนี่ยไก่งวงเป็นอาหารหลักบนโต๊ะอาหารเลยทีเดียวค่ะ วันนี้ก็เอาภาพประทับใจมาฝากเพื่อนๆ ให้ได้เห็นไก่งวงตัวเป็นๆกันแบบนี้นะคะ วันนี้ไปแล้วใครชอบเรื่องเล่าสบายๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่องของป้อมด้วยนะคะ